ตาลคู่ เตาเผาถ่าน เขตแดนนา โอ้ น้ำเยอะเลยทีนี้ ไม่ใช่คลองธรรมชาติ คลองที่เราเจาะ คลองที่เราทำขึ้นมาเอง คลองแรก ตัวนี้ไร่นาทำไม ต้องได้สูบน้ำออกแล้ว ต้องได้สูบน้ำออก ระบายลงคลอง อันนี้คือที่นาของคนมักง่าย คนมักง่าย อ่านทำ อันนี้ก็คลองที่สอง คลองที่สอง เอาบัวลง บัวขึ้นไม่ทันน้ำเยอะ บัวขึ้นไม่ทันน้ำเยอะ ตอนนั้นปล่อยให้เขาเช่าปลูกอ้อย ปลูกอ้อยละ นี่ต้นตาลคู่ตั้งแต่ตอนยังเล็กๆเลย นี่ตาลคู่ นาสองพี่น้อง